อ่าโอเค
ถ่ายยังครับ
ถ่ายแล้ว
เอ่อจากที่ผมได้ดูโฆษณานะครับผม เห็นว่าโฆษณากาแฟมีเยอะมากแล้วเขาบอกว่า เอ่ออะไรนะกินแล้วจะ ไม่ไม่มีความประมาทใช่ไหมครับงั้นเรามาดูกันนะครับเรามาลองทีละอันเลยนะครับนี่นะครับดูครับ มีเบอร์ดี้โรบัสต้ามี Twenty Four Coffee มีเนสกาแฟลาเต้มีเบอร์ดี้ Pure Black นะครับมีสี่อย่างนี่ครับ เราจะลองนะครับว่าอันไหนที่ จะทำให้มีค่าพลังงานสูงแล้วจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาท
ครับมันอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของพวกเราก็ได้นะฮะ
พวกเราไม่มีชีวิตพรุ่งนี้แล้วนะครับ ครับ
สองคนแม่งแดกสี่ขวดนะ
เปิดเบอร์ดี้โรบัสต้าก่อนนะครับ
โอเคแล้วก็หลอดกูอยู่ไหนวะ
เรามาลองชิมกัน
อ่ะกูบัง
เป็นยังไงมั่งครับ
สามมืออร่อยดีชิบหาย
อันแรกนี้ ผมรู้สึกว่าขมๆรสชาติเข้มข้น
เออว่ะ
เข้มข้นจริงไม่ตั้งอยู่ในความประมาทครับแล้วเรามาลอง Twenty Four Coffee กันนะครับ
อ่าเพลงอยู่ไปก่อนมันเลยต้องมาแดงแดงแดง จูด หลังจากที่ลงไปสองอึกเลยแดกหลอด ต่อ
Twenty Four นี่ เป็นรสชาติเหมือนเม็ดกาแฟ ดูคุณโฟกันครับ เอ่อรสชาติเหมือนเม็ดกาแฟแล้วเป็นรสชาติหวานหวาน
ใช่แล้ว
หวานตอนดูดพอตอนอื่นจะขมๆครับ
ครับ ต่อไป
ผ่านไปแล้วสองกระป๋องนะครับต่อไปเรามาดูเอ่อเนสกาแฟ ลาเต้กัน
อันนี้ผมเลือกเองครับโคตรเข้มเลยจริงอาจจะนอกเลยก็ได้
ผมเปิดยากจริงๆเลยกระป๋องนี่ปวดเล็บจุงเบย ดูนะครับ
จู
อันนี้เหมือน ผสมนมลงไปด้วยนะครับ
มันมีลูกนมอ่ะ
เราเรียกคุณโฟชิมด้วยนะครับ
เราได้ถูกต้องครับนม
มันมีนมกับกาแฟผสมกันครับนี่นะครับ
อ่าสุดท้ายเลยน่าจะขมสุด
ส่วน เบอร์ดี้ Black Pure Black นี่นะครับผมคิดว่ามันคงจะขมน่าดูเลย
เพราะมันบอกว่าเพียวเลยนะ
เพียวๆเลยครับไม่มีผสมอะไรเลยครับเพียวๆ
อย่าบอกนะใส่เป็นเม็ดมันเลยเนี่ย
โอ้โหดำปี้เลยครับ
ปีจริงๆคุณนึกว่าขวดเปล่า
มองไม่เห็นอะไรเลย นับจากวินาทีนี้ขอให้ทุกคนจดจำผมไว้
จูด
ผมล้อเล่นครับอันนี้มันขมได้ใจมากเลยครับ
ไหน
เฮ้ยสปาระหืยมากเลย
อือหือไม่ต้องขืดคอเลย
เท่าที่ผมกินมานะครับ ผมรู้สึกชอบอยู่สองรสนี้ครับ เพราะอันนี้มีกาแฟผสมนมอันนี้กาแฟผสมความหวานลงไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนสองอันนี้เอาไปทิ้งเลย
อ่าเรามีสูตรพิเศษเดี๋ยวผมขอ
จากคลิปเมื่อกี้นะครับที่เราได้ทดลองกินแต่ละรสแล้วนะครับ
จานรถ
แล้วคราวนี้เราก็จะใช้แก้วนี้นะครับในการ
ผสมครับวางตรงนี้เลยนะเออ
ผสมครับ ถ่ายให้ดูด้วยครับเริ่มแรกเราก็ เอาอันที่ขมๆลงไปก่อนนะครับ
โอ้โหเดี๋ยว ป้าโอ้โหดำดำโคตรเลยก่อน
กินอันขมๆก่อนเลยนะครับใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับขมๆลงไปก่อน
เดี๋ยวสูตรคอ
นี่นะครับ แล้วก็ใส่ twenty four ลงไป
เดี๋ยวไม่เห็น
เนี่ยครับ
ใกล้เต็มแล้ว ว่าต้อง
เอาไปพิสูจน์เอ๊ะ แล้วเราก็เอาอันที่แบบ เกือบจะขมมากลงไป
ชิบหาย เออคนนึกว่าเต็มพอดี
ไปพิสูจน์เอาไปพิสูจน์ แล้วต่อไปนะครับเราก็จะเอาที่หวานๆมีนมผสม
อันที่หวานนิดนึง ใช่เลย
ลงไปครับดูสีครับ
โอ้สีเปลี่ยน
เพราะว่ามันมีนมผสมนะครับ
เอาหลอดมาคน เอาหลอดมาโอ้โหชิบหายเลย
พิสูจน์ครับ เราจะใช้หลอดใหม่กันนะครับ
ดีนะครับมันไม่ระเบิดเลยผสมมาก
นี่เนี่ยครับ
รอหลอดก่อนทิ้งไว้
นะครับ หลอดใหม่
มา
โอ้แกะ เดี๋ยวผมคนก่อนนะ คุณดูครับ มันสะบือระหือมากเลย
เริ่มดำแล้ว ต่อต่อ ใครจะลอง
เดี๋ยว เรามาชิมพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเอง
เออ
มา แต่มันก็ดีนะมันมีรสนมด้วย เป็นยังไงบ้างครับ
นมอร่อย
ผมก็ว่าอร่อย <laughs> มีนม
แนะนำร้อยสี่รสผสมกันนะแต่ต้องรอพรุ่งนี้เช้าก่อนว่าพวกเราจะอยู่หรือไม่นะฮะก็กินกันนะ
สำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วรอติดตามชมนะครับว่าพวกเราจะกินอะไรกันต่อไป
ครับแล้วผมจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองบ๊ายบายครับ